ไว้สุนัขในเจ้าคะ่ะหยุดลืลลลลลล่นรึเรล่าไปอยู่ดีเกิดค่ะนะล้วแต่ในเจ้าต้องมาแลขอกกินบันอันนี้อินเองค่ะนะนี่เขาได้กินจังไงคะ่ะเพราะว่าการในเจ้าว่านเองแต่รูกเหยก็ขอกินจันไงไหนค่ะนะที่ก็อันนี้เป็นนำโอวันตินที่เขาเป็นเมืองข้อของโอวันตินเลยค่ะเนาะ ก็ไม่ได้คงวัวหวานดินเลยค่ะแต่ในมันรู้ว่าเขากินเจ,จ้าแห้งจ้าเนยค่ะแล้วก็กินว่าข้าวมูลกี้จ้าเนยคะนะอนนี้ข้าวมูลคุกกี้นี่ค่ะเนาะมาจากอเมริกาเนี่ยค่ะเนาะอันนี้แล้วก็เขามากินข้าวมูลอะไรตั้งนๆแบบหวานดินจำกันอันนี้กินเอ็นเป็นแห้งเลยค่ะเนาะประมาก็ใส่ไก่ไข่ไก่ลิบหนึ่งหอยลงกว่าเปิดข้อข้าวคา พอใส่น้ำใหม่ๆเลยค่ะอ๋ออันนี้เป็นน้ำอบวางตินเลค่ะนะแล้วก็อันะน,น,นี้นมันตีมีขายเนยเซเว่นอันนั้นก็เตมีขายเนยไมโครนี่มีขายกูดีๆนเนยแซ่บตั้งขายเยอะจริงๆกวมีนลยค่ะเนาะอ่าในเมืองได้เหรอคะก็มีเยอะเลค่ะอ๋อเอ่อมือเหลวฮอตถึงอย่าค่ะเนาะตั้งแต่ค่ะ,ะ,คะ,ะ,คะแต่ว,ว่าภายเคยเป็นเอ็นเป็นแห้งนะะอย่าลืมซื้อกิน,นะค่ะนะอันนี้เป็นมันดีเฮียให้เขา อ่าอิ่มต้องกัไหนเนี่ยคะกินลองต้องกันไนแอมเดเตนให้เขาไปอยู่ที่เขาเต็มท้องเซมเนติเป็นเอ็เป็นแห้งเนี่ยค่ะเนาะทนนห้มันดเด็ดมาเต็นห้องเขาค่ะเนาะห้องเขาเ่ยต้งอ่าวนที่เรียมันดเดเ็ดมาตอนดะก้นหนุ่มอว่ารอ่อนอว่าก้นอายุใหญ่ก็ดีเนาะ,ะกินอะไรกูก็ขาดใคะนคณะ นเพราะว่าไปกคยกินก็ก็ซื้อไลทีเน่เซเว่นค่ะอันนั้นก็จีร้านขายร้านขายกดีๆก็มีเนีน่ยน,นะเนื่องไม่ไดเขาเขาก็มีเยาค่ะไม่ซึ้งค่ะยาขาเขามากินได้กินรับการะนะไม่ค่ะเขาไม่เอะไรในถมมันจะเป็นซึ้งเลยค่ะต้องได้เป็นซึ้งเลยค่ะแล้วก,ก็มันติมเหมือนต้องมกมันเลยค่ะนะองใส่ดิ้นนี่ อันนี้คะนะยังก็เขามากินอันนี้เสียก็กินกิน,ก,นกินขมุนอันนี้คะ่ะขมุนอันนี้เสียก็ต้องน้นำอันนี้นี่ค่ะเนาะนำ้ำโอวัลตินนี่ค่ะยังก็เขามากินจำกัดให้จ้ะนี่ค่ะอืม,อมแมบคบเลยค่ะยังก็วันได้ค่ะนะยังก็ เป็นเป็นเอ็นเป็นแห้งค่ะเนาะอันนี้มันก็อัมเตอร์เคอร์ไปอยู่ดีจริงและนนค่ะเนะาะแล้วก็อัมบอเจิ้มแห้งค่ะนะกินอะไรกูก็ขับว่าคนเดียวมีไปอยู่ดีเยอะจ,จังเจยก็กิกนอะไรอยู่ค่ะนะเขาก็มันอัมบอเจิ้มแห้งค่ะนะอัมบอคือวันนั้นอัมปอหนำนะคะเนาะ,นะะในสุนหะต้องไปไหนแล้วคะ่ะเข้าติดก่ากินก่อนแล้วก็ต้องใหนเขาทุกกันไหมคะเนะ้ไปสุกค่ะ อย่าลืมก็ไ์ก็แช์เหมือนกันนะฮะส่องอะไรใจวิดีโอไหนเดี๋ยวมาลงปั่นวิดีโอใหม่ๆแทนค่ะ